เออก็นั่งอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวมาทำงาน
ก็อุ้มมันไปนะ
Toca Boca.
นี่ไปไหนเอาอืม
เดี๋ยวจะไปเปิดห้อง
ไม่รู้อะน้ำไม่ทวนเลย ได้โปเกบอลลูกใหญ่นะ โอเคจริง
ครู ครู ถ้าถ้ามีตอนกลับหนูเข้าห้องนะ เองด้วยหรือเปล่าแม่จะไปข้างนอกแม่ไปซื้อของพ่อ
ที่ไหน แม่ มีลูกปั้น เงียบๆตอนนี้อัดหน้าจอ
ไม่รู้อ่ะ
แดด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 
นิวตอนชอบเล่นของเล่นอะไรมากที่สุดอ่ะ ตอนนี้เรากำลังสะสมของเล่นอะไรอยู่
สปินเนอร์ แต่มีแค่เดียว
สปินเนอร์ได้โรงเรียนพี่อะแบบที่พี่เล่นนะยี่สิบบาทอันละยี่สิบบาท
หมอหกกี่บาท
ไม่รู้
แม่เองส่งรูปมายังวะ
ฟันฟันทำไม
ทุเรศจัง
ตายสักเถอะ ไอ้ฟันหลุดไปข้างหนึ่งเลยฟันหลุดไปข้างหนึ่งเลยฟันหลุดยังวะให้คอยฟันหลุด ฟันมันยังไม่หลุด ขอช่วย น่าเกลียดฟัน รู้จักไอหมา
ไม่เอาเหรอ
ดับเป็นปีเลยเอาไป น้ำอ่ะ ดับ โต เกมปลาบินได้ กับมาริโอนะมาแปะปลามาริโอ ไอหมาไอหมาขี้เลือนไอหมาขี้เลือน
เยอะจัง
เกมได้ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมการอะไร รู้ไหมคืออะไร
การบิน
รู้ไหมคืออะไร แอปอัดหน้าจอ เดี๋ยวต้องปิดเสียงภาคเลยเนี่ย ให้ให้อย่าเล่น
จะรู้ว่าสิ่งเดียวที่ คือตัวเราเอง
เออ
ทรอสชีวิตเริ่ม เมื่อเริ่มใช้ชีวิต
ทำไปแล้ว
โถเว้ย ที่จริงมันทั่วที่จริงมันพูดว่าโถเว้ย
ไม่พูดเรื่องจังนี่แหละ
อืม
ทำไมเยอะเดี๋ยวในกระเป๋ามาเลย
หมดเลยไหม
อืม
หมดอะคงแบบแบบเนี้ยแบบแบบเนี้ยเท่านี้ ช่างมาเทอะ
เอามาเลย
เงียบ เชิญพูดได้เลยตามสบาย
แป๊บนึงขอเลือกขอเลือก ขอเลือกพี่เลยตอนนี้
แต่ก็ต้องพาก มันมีข้าง ทำไมผมบินไม่ได้เพราะเพราะแกเขาดูครั้งไงไอ้ตื้อดึง นี่มันอะไร ตะโคกคน เราบอกว่าบอกคนอ่ะ เคยบินได้ไหม อยากเห็นนกบินได้ พี่ตูนบอดี้สแลมบอกได้กล่าวเอาไว้ ต้องกินแมงวัน
น่ากินเยอะจังเนาะ
เพราะมันเม็ดเล็กขนาดเนี้ยต้องกินให้เยอะ และต้องกินให้ท้องแตกตายเพื่อจะทำให้เป็น เค เอฟ ซี
อันนี้พี่ขอเลือกอีกครั้งหนึ่ง พี่จะเลือกตัวนี้ เลือกตัวเนี่ยหิวอ่ะ
มันไม่ใช่หิว
ตัวไอ้กระต่ายก็ไอ้นั่น อะไรอ่ะ
แมลงวันเข้าท้อง ไม่อะ ไม่อะไม่มีวันฉันจะอยู่ในนี้ตลอดชีวิต
สงสารมันนะเธอเอามาเถอะ แมลงวันเข้าท้อง
สงสัยอ้าปาก
อาปากมันมันจัด
เงียบ
พี่ขอแค่พี่ขอเลือกอีก
ข้างหนึ่งนะ มันมีข้างหนึ่งนะ
พี่รู้แล้วแต่พี่เอาข้อนี้ก่อน ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ ถ้าไปคิดเตือน
คือถ้ามันมีข้างหนึ่งนะ เจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
มันช้าจัง
เพราะเพราะจะตัดแบบนี้ไง
อืม
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาผ้า
ไอหอยทากยังไม่หลับเลย
มันเหลือข้างเนี้ย อืม แค่แน่นกว่าเดิม
อืมว่ะ ตัวอะไรให้เดือนเหรอ เหรอเนี่ย
ไส้เดือนเออ
เรื่องกินอะไรกินขี้ดินเหรอ อะไรอ่ะ
ไม่น้อย ปิดหน้ามันเอาไว้ไม่ให้มองเห็นท่านผู้ชม
พี่พี่ขอดูหน่อยนะว่าตัวไหนไม่ได้กิน นี่ใช่ไหม
ไข่ ไอ้ตัวนี้มีเมาไม่เลิกตัวนี้ดีกว่า ไอ้หนูบ้าไอ้หนูโท
คืออะไรอ่ะ
ไอ้หนูโท
นี่อยู่ในท้องมัน
มันมีตรงฟองในท้องสงสัยกินลมมากเกินไป ไม่ ไปหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวมันจะกินเองนี่เฮ้ยเห็นไหมสังเกตไหมตื้อตื้อตื้ออารมณ์นู่นอะไรนู่นไม่รู้ ฮะ
แกะได้
ไม่เมาไม่ง่วงกับเพื่อน
ราคา
ตอน
หืม
กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบนาทีแล้วเนี่ย
ก็เดินไปฝั่งนี่ข้างเขาขาย
ฉันนาบังมาเลยจ้า
ข้างข้างถนน กินในเรื่องอะไรเขาเขาเสนอราคามาเลย
เอาทุกอย่างเลยเหรอ
แล้วก็อันนี้มันจะทุกอย่างป่ะล่ะ
ให้มันให้หาหมดเลยอ่ะ มันต้องเอาแบบนี้เป๊ะเลยไหม
คืออะไร
มีสกอตไบรท์มี
หาไม่
อยากยังไม่ตอนยังไม่กิน
เดินเข้าไปตรง ฝั่งข้ามมันก็มีหมด หาหาถ้วยใส่จิ้มเลย
ใช่ไหม เล่นนี่นะเป็นแมลงวันแต่ทำไมมันออกสีขาวใช่ไหมทำไมเศษอาหารเป็นสีขาว
ข้างล่างมันเพื่อนเยอะไง ข้างล่างมันเพื่อนเยอะไง ทุกอย่างอยู่ข้างบนพ่อ
ขอเลือกตัวบ้างดิ มีแค่สองตัว ไอแมงมุมบ้าน มา ทำไม่เป็นหรอก ลองทำดิ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ แบบนี้อ่ะแล้วก็ไป อีตัวหนึ่งขอ อันนี้ อัดอัดหน้าจอมาสิบนาทีต้องพากกี่นาที
ระวังทางเงียบกริบโอ้ย
เจ๊อย่างพี่ เสียตังค์นะ จะเอา ถ้าเลือกเรื่องพี่อ่ะ อืม ต้องพากด้วยเดี๋ยวต้องพากด้วย
เดินตามรับประตูตกลงเอาอะไร เมื่อไหร่ประตูน่ะ